เริ่มค่ะ
ครับ
อ่ะเป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้างมันเกินฝันไหมกับกระแสที่มันเกิดขึ้น ขนาดนี้
เกินฝัน
อืมอยู่ภาพที่แบบ
เพราะว่า ในความฝันไม่ได้
ดังๆเนาะ
คาดว่า จะ มีคนชื่นชอบในงานแล้วก็ชื่นชอบในตัวตนของเรามากขนาด ในความฝันจริงๆแล้วต้องบอกว่า ทุกๆวันมันคือกำไรของชีวิตที่เราได้ทำอะไรได้เจอเรื่องราวดีๆได้ส่งมอบความรู้สึกดีๆแต่กำไรรอบนี้มันเป็นกำไรที่แบบ ไม่รู้จะไปหาที่ไหน
อโปแล้วครับ
ก็สุดยอด
ของโป มันไม่เกินฝันเพราะว่าเราไม่ได้ฝันไว้ เราได้ทำอะไรที่มันแบบมันน่าเหลือเชื่อกับตัวเองมากเพราะว่าหลายๆสิ่งเรามักจะมีกำแพงกับตัวเองอย่างเช่น เรื่องง่ายคือการเต้นการร้องเพลงอะไรเงี้ยมันเป็นสิ่งที่เราไม่ได้มั่นใจ พอวันหนึ่ง ทีมบอกว่าเฮ้ยเราทำได้นะ ลองฝึกดูหน่อยอย่างเงี้ย แล้ว ก็ไม่ได้คิดอะไรแล้วก็ทำพอ เห็นตัวเองทุกวันนี้ก็รู้สึกภูมิใจกับตัวเองแล้วก็รู้สึกภูมิใจที่ได้อยู่กับ Be On Cloud ครับ
ถ้าพูดถึงเรื่องความพยายามนะคะกว่าเราจะมาถึงแบบจุดนี้ในการตั้งแต่ตอนถ่ายทำหรืออะไรอย่างเงี้ยมันเราพยายามมามากขนาดไหนยังไงบ้างอยากให้เล่าให้ฟัง
มันทุ่มสุดตัวแค่ไหนคุณโปรเจกต์
ไม่หู
มัน ทำทุกอย่างเท่าที่ทำได้โดยที่สุจริตและก็ไม่เบียดเบียนคนอื่นนะผมจะคิดอย่างนี้ตลอดแล้วเวลาทำงานคือผมเอางานทุกอย่างโยนทิ้งหมดเลยทุกอย่างที่มีแล้วมาโฟกัส ที่ KinnPorsche โฟกัสกับโปรเจกต์ต่างๆ KinnPorsche เนี่ยตลอดปีครึ่งคือทุกงานผมโยนทิ้งหมดจริงๆสำหรับผมเท่านี้ก็ถือว่า ผมให้คุณค่ากับงานนี้มาก แล้วยังได้ผลตอบรับที่ดีแล้วมีคนที่รักที่ชอบแล้วก็ ผมว่ามันก็ยังไปต่ออีกในความรู้สึกที่เราจะส่งออกไป
คือมันเหมือนคุ้มค่ากับการที่เราเลือกที่จะวางโปรเจกต์อื่นแต่เรามาทุ่มให้เวลากับ
ใช่ถามว่าเต็มที่ขนาดไหนเต็มที่ที่สุดเท่าที่อย่างที่บอกว่าเท่าที่ผมจะนึกออกโดยที่ผมไม่ได้ไปทำร้ายคนอื่น
อโปล่ะ
โอ้นะคะ
คือเหมือนเราไม่รู้หรอกว่าณวันนั้นมันจะเป็นแบบวันนี้ เพราะว่า ทุกครั้งที่เขาถ่ายอ่ะ บทมันแปลกใหม่มาก ซึ่งถ้าเกิด คนดันไม่ชอบแฟนๆไม่ชอบไม่ให้การตอบรับที่ดีก็ อาจจะล้มไปเลยก็ได้แต่วันนี้จริงๆสิ่งหนึ่งก็คืออยากจะขอบคุณแฟนๆมากๆครับขอบคุณทุกๆคนขอบคุณพี่ๆสื่อทุกคนที่แบบว่า ให้การตอบรับที่ดีมากมันเติมเต็มเราไปทุกวันแล้วเราก็อยากจะส่งความสุขตอบแทนให้กับทุกๆคนในทุกวันเช่นกัน เราเหนื่อยกันมากๆณวันนั้นด้วยความที่เราไม่รู้ว่ามันจะเป็นแบบวันนี้ เราเหนื่อยชนิดที่แบบ เราไม่รู้ว่าตอนนี้เราทำอะไรอยู่แล้วครับเราแค่ทำไปเรื่อยๆ
กับชื่อเสียงที่ต่างๆที่มันเข้ามาถือว่าแบบประสบความสำเร็จ
ผมมองว่าชื่อเสียงคือผลพลอยได้นะ สิ่งที่สำเร็จที่สุดคือ เราส่งความสุขให้คนและถึงจริงๆด้วยแล้วทั่วโลกพูดเป็นเสียงเดียวกันว่า เราเป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้เขามีความสุขขึ้นเราดีใจมากเพราะการกำลังใจของเขาก็ทำให้พวกเรามีความสุขเช่นกันเหมือนแบบเติมเต็มกันไปมา
คือพลังจากแบบพลัง support จากแฟนคลับในไทยก็คือแบบว่าเป็นพลังใจที่ดีแต่ว่าพอแบบกระแสจากแฟนคลับต่างชาติคือมันก็ยิ่งทวีคูณความรู้สึกของพวกเรา
คือแค่รู้สึกว่าเหมือน KinnPorsche แบบ เป็นสารที่ทั่วโลกเข้าใจ ได้ในแบบเดียวกันเลยครับก็ประทับใจ
คิดว่าอะไรมันคือกุญแจที่ทำให้เรา มายืนตรงนี้แล้วก็มี World Tour กับแฟนๆทั่วโลกอ่ะ
ถ้าสำหรับผมสำหรับพี่นะ ก็ ผมคือว่าคือเราโฟกัสอย่างเดียวจริงๆผมเชื่อในการโฟกัสอย่างแรกอย่างที่สองก็คือ ทีมคุยกันแต่แรกผมคุยกับโปผมคุยกับพี่ปอนตั้งแต่ชวนเขามาที่แรกเลยว่า อยากทำอะไรที่มันแตกต่าง อยากทำอะไรที่มันกล้าที่จะทำจริงๆไม่ใช่ว่าแบบขายไปว่าจะทำแล้วก็ไม่ทำผมว่า key ตรงนี้น่าจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้หลายๆคนได้ get ความเป็นมนุษย์ในเรื่องได้ get ความ talent ได้ get ความน่ารักได้ get ความเซ็กซี่ต่างๆในเรื่องจนเกิดให้เป็น KinnPorsche ถึงทุกวันนี้ครับ
ตัวเราเป็นตัวแทนของ KinnPorsche ค่ะอยากให้พูดถึงความรู้สึกของการเป็นนักแสดงของซีรีส์วายค่ะว่าเรารู้สึกยังไงบ้างเรามีกรอบหรือมีอะไรยังไงกับคำพูดคำนี้บ้าง
โทษ
ผมมองว่า คือถ้าเกิดเป็นแบบภาพลักษณ์ภายนอกเรื่องเราอาจจะเป็นซีรีส์วาย แต่เป้าหมายที่เราวางกันตั้งแต่แรกอะเราไม่ได้วางว่าเราคือซีรีส์วาย เราคือ ซีรีส์หนึ่งที่เล่าถึงความเป็นมนุษย์ ได้อย่างชัดเจนว่า มนุษย์ทุกคนบนโลกอะเติมเต็มกันยังไงบ้างถึงอยู่ด้วยกันได้มันไม่ใช่แค่ว่าแบบมาเจอกันแล้วแบบ มาอยู่ด้วยกันในบาง part แต่ว่า KinnPorsche คือเหมือน โชว์ให้เห็นว่า เติมเต็มกันในมุมไหนบ้างอะไรครับซึ่งเพราะว่าอันนั้นอ่ะคือสิ่งที่น่าสนใจแล้วมันโชคดีที่สุดเลยคือเป็นสิ่งที่ทั่วโลกดันเข้าใจตรงกับเราในสารที่เราสื่อไป ซึ่ง ดีใจมากๆแล้วเมื่อกี้แบบขอตอบคำถามว่า key หลักที่ทำให้ KinnPorsche มาทุกวันนี้คือสำหรับโปมองว่าเป็นเรื่องของ การวางแผน เขาพี่ปอนวางแผนตั้งแต่แรกว่า KinnPorsche จะทำยังไง แต่ละนักแสดงคือจะอยู่ในตำแหน่งแบบไหน แล้วสิ่งที่ ทั้งทีมงานและทุกคน ได้จาก Be On Cloud คือความเป็นมนุษย์ความเป็นธรรมชาติเขาสอนให้เราเป็นมนุษย์ แล้วพอเราเป็นมนุษย์เราจะเข้าใจตัวละครเพราะว่าสิ่งนี้คือ key หลักครับ
ไม่
ก็ คล้ายๆที่โปบอก ผมขยายความบอกว่าจริงๆแล้ว คือถ้าเราจะนิยามว่าซีรีส์วายหรือไม่วายหรือซีรีส์ผู้ใหญ่หรือเด็กจริงๆก็แล้วแต่คนจะนิยามแต่สุดท้ายผมคิดว่าต่อให้นิยามหรือไม่นิยาม ความแตกต่างมันก็คือสิ่งที่สวยงามคือถ้าไม่มีซีรีส์ที่กล้าแสดงออกแบบนี้ ก็ไม่ทำให้วงการมี choice สำหรับคนดูให้ดูหลากหลายแบบนี้นึกออกไหมครับจริงๆแล้วผมว่า key ที่ผมบอกไปเนี่ยผมว่าคือการกล้าแสดงออกมันทำให้ ผมว่าทุกคนถ้ากล้าที่จะแสดงออกกล้าที่จะแตกต่างกล้าที่จะทำอะไรในสิ่งที่ เราคิดว่าเราทำดีออกไปแล้วเนี่ยยังไงก็มีเสน่ห์ เราไม่ต้องไปคาดหวังหรอกว่าเสน่ห์มันต้องมาจาก คนต้องชอบนะแต่ว่าการที่เราได้ทำในสิ่งที่เราชอบการได้ทำงานดีๆออกไปผมว่าแค่นี้เองมันก็ happy มากๆ
ใช่ผมเคยพูดกับพี่ปอแล้วก็พูดกับ ทีม Be On Cloud คำหนึ่งว่า คือการเล่น KinnPorsche จบเนี่ย สำหรับผมอ่ะผมสามารถเลิกทำงานไปเลยทั้งชีวิตได้เลยอ่ะแบบว่านอนอยู่บ้านแล้วก็แบบไม่ทำอะไรได้เลย
โปไม่ไป World Tour แล้วนะคะสวัสดีครับ
ไปครับผม <laughs> ยังไปอยู่ยังไปอยู่
แซวเล่นแซวเล่นแซวเล่น
แต่แค่แบบให้เห็นภาพชัด
อะอย่างเดือนนี้มันเป็นเดือนของ Pride Month นะคะเรื่องความเท่าเทียมทางเพศอะไรอย่างเงี้ยด้วยซีรีส์ของเราก็อาจจะเป็นหนึ่งกระบอกเสียงที่จะสามารถสื่อสารออกไปได้เราอยากจะสนับสนุน
ครับ
ความ Pride Month หรือว่าแบบ LGBTQ ยังไงบ้างคะ
ครับ ก็แน่นอนความต้องบอกอย่างนี้ความรักก็เป็นสิ่งที่สวยงามมากเราควรจะมองให้เขาเป็นสิ่งที่สวยงาม พูดถึงในเชิงนิตินัยที่มา support ความรักแล้วกัน ผมเชื่อว่าหลายๆหลายๆอย่างที่สังคมมีเนี่ยควรจะมี part ของนิตินัยที่มา support เพราะว่าเขาไม่ใช่แค่เพื่อนเขาคือคู่ชีวิตคู่รักเนี่ยครับการที่คนอยู่ด้วยกันไม่ว่าจะอยู่ใน แบบไหนที่คนนิยามเนี่ยผมว่าสุดท้ายแล้ว เราไม่รู้ดีเท่าเขาสิ่งที่เขาควรจะได้รับคือ อิสระทางการตัดสินใจทางความคิดและที่สำคัญเรื่อง Pride Month ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ สังคมวงกว้างทั้งในและต่างประเทศให้การ support ที่เยอะขึ้นซึ่งผมรู้สึกดี เพราะว่าจริงๆแล้วผมเห็นเรื่อง Pride มาตั้งแต่ผมเด็กๆคือเมื่อก่อนดูสารคดีอะไรเงี้ยก็เคยเห็นวงดนตรีพอลแมคคาร์ทนีย์อะไรเงี้ยเขาถือธงถืออะไร เราตอนเด็กเด็กมากๆตอน 5-6 ขวบยังไม่เข้าใจแต่พอโตขึ้นมาเรามีเพื่อน ต่างๆนานาเราเข้าใจเรารู้สึกว่าเฮ้ยจริงๆแล้วสิ่งเหล่านี้แหละที่คือสิ่งที่เราควรจะเปิดรับเปิดกว้างแล้วไม่ต้องมาแบบ นึกออก จริงๆผมว่าความแตกต่างคือสิ่งที่สวยงาม
ใช่ เพราะว่า เรื่องเราคือแกนหลักที่เน้นอ่ะแล้วพูดกับนักแสดงทุกๆวันคือ เขา happy ที่นักแสดงทุกคนแตกต่างกันหมดไม่มีใครเหมือนใคร
อืม
แล้วก็จริงๆ LGBTQ+ เขามีอะไรที่มันลึกซึ้งกว่านั้นเขาแค่อยากใช้ชีวิตเป็นปกติ
อืม
คือถ้าในเชิงนิตินัยเหมือนที่พี่มายว่าเนี่ย คือถ้าเกิดว่ามันมีขึ้นมาเนี่ยมันสามารถทำให้เขาแบบซื้อบ้านร่วมกันได้
อืม
สามารถทำธุรกรรมร่วมกันได้แล้วเพราะว่า มันมีความสุขทั้งเขาและเรา เรามีความสุขที่เราได้เห็นคนมนุษย์คนหนึ่งมีความสุขโปคิดว่า พวกเรา support
สุดท้ายอยากจะให้ทั้งคู่ขอบคุณกันและกันค่ะที่จับมือพากันเดินมาถึงทุกวันนี้ได้
ยากสุดเลยนะ <laughs> แซวเล่นแซวเล่น ก็ ผมคนขี้เขินเนาะแล้วเวลาขอบคุณผมจะขอบคุณทางอ้อมอ่ะถือเป็นโอกาสที่ดี ก็ต้องขอบคุณโปมากๆอีกครั้งหนึ่ง ก็จริงๆแล้วถ้าไม่มี partner ที่ดีไม่มี คนที่ส่งเสริมกันอยู่ข้างๆมันก็คงไม่พาให้ผม ได้ส่งงานออกไปได้ ดีขนาดนี้ให้คนดูได้รับรู้ถึงความรู้สึกดีๆความสนุกผ่านเรื่องและที่สำคัญคงไม่ได้ทำให้ผมมีความสุขมากขนาดนี้ถ้าไม่ใช่โป คือเราเคยจินตนาการเนาะแต่เราก็นึกภาพไม่ออกว่าจะเป็นยังไง ต้องขอบคุณโปมากจริงๆโอ๊ยปากแข็งเขิน
ครับ จริงก็คล้ายๆพี่มายว่า คือถ้าวันนี้ไม่ใช่พี่มายก็คงนึกภาพตัวเองไม่ออกเลยจริงๆโปไม่ใช่พวก แสดงออกมากเท่าไหร่ โปไม่ใช่คนที่แบบว่า ต้อง รักที่จะแสดงอะไรต่อหน้าใครเลยแล้วพี่มายเขาก็หรือทางทีม Be On Cloud ก็เชื่อแบบเดียวกันว่า อยากให้ทุกอย่างมัน real มากๆ อยู่รู้สึกยังไงกันก็ ให้มันเป็นแบบนั้นออกไป ไม่ได้จำเป็นต้องพยายามทำอะไร ซึ่ง <coughs> อันนี้เป็นสิ่งที่แบบขอบคุณพี่มายแล้วก็ขอบคุณทีม Be On Cloud ที่เห็นตรงกันทำให้พวกเราแบบรู้สึก มีความสุขในทุกๆวันที่ลืมตาขึ้นมาเลย ก็ขอบคุณทั้ง Be On Cloud และพี่มายครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
อ่ะเด็กๆ อินเสิร์ต